เจ้าลายเจ้าลาย
เอาอีกไหมครับ
นี่ไงยายสมอนมาแล้ว
เออ
ลุงเอาอีกไหม
เดี๋ยวหาอันนี้มา
เอาถังมาตรงนี้เอาถังมาตรงนี้ไม่ต้องเดินไกล
ตั้งก่อน
จะยายสมอนจะไปไหน
ตั้งกล้อง
เออนี่นี่น้ำหมดน้ำหมด
ติดด่านนานเลยครับคุณฟ้าเสมอด
อ่าตั้งไว้ตรงนี้แหละ
ีขอบคุณค่ะนะคะที่ดู
จับจับไว้ด้วยจับไว้ด้วยเด้อ
เอ่อ มืดแล้วกินข้าวหรือยังครับยังค่ะเดี๋ยวก็มาค่ะข้าวนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะ
ไม่หนูไม่ได้เปิด
มันมีปลั๊กเดียว
เอาเก้าอี้มาตั้ง
เออไปเปิดก่อนเดี๋ยวเข้าไปจับเด้อ
ขากล้องแม่ก่อนมันเตี้ย
สวัสดีค่ะคุณวันวันสวัสดีค่ะคุณศักดินาคุณ
ถ้าเสือตั้งไว้มันจะพุ่ง
อี วีโวสวัสดีค่ะ
อืมไฟก็สว่างจ้าโอ้ยนิกมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุนาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นิกกี้จะโคมโอ้ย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 
ทำกลางคืนดีแล้วค่ะไม่ร้อนจ้าใช่แล้วค่ะทำกลางคืน
ไม่เอาลูกไม่เอา
จ้ะ
โอ
อ่าร่ว้มแรงร่วมใจกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เดินทางไกลไปไหนเนาะก็อยู่แถวๆนี้นะเราก็ทำไปเลยนะ
ย งาน แอดนาทีจะเปลี่ยนชุดช่างมาช่วยเลย
ถ้าคุณลุงแกไหวเนาะ นะคะ
<laughs>
จ้ะ
โอ้ยฝรั่งอัน
ถ้าลุงบอกว่าเออหยุด stop เออเราก็หยุดนะตอนนี้เริ่มเริ่มผสมปูนต่ออีกแล้วนะคะ
อันแซวแซวอยู่ค่ะนี่โอ้นิกกี้ค่ะนี่ไม่ไปไหนเลย
เพียวโซ่สวัสดีค่ะพี่ธนิดาสวัสดีค่ะหิวข้าวกันแย่เลยไม่หิวเลยค่ะมันร้อน ไม่หิวข้าวเลยค่ะพอมาดีแล้วเพราะตอนนี้อ้วนแล้ว
เฮ้ยพี่แอนไม่หิวเพราะว่ากินเจ
โอ้ย
อีกเยอะไหมคะ โอ้อีกเยอะค่ะอีกเยอะ
พ่อพ่อมาเปิดน้ำมันยายสมอนไม่รู้จักที่เปิด
เปิดเปิดตรงไหนเปิดตรงไหนนะไม่รู้จักที่เปิด
เปิดตรงนั้นล่ะเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อ
ฮะ
โอ้ย
มา
ไม่เห็นมันดังอยู่แต่ยายไม่เคยเปิดยายเลยไม่รู้
มีเจไหมไม่ อ๋อเลี้ยงเจโอโอ
มานี่ยายสมอน้
พี่สัจนาสวัสดีค่ะคุณวินิจสวัสดีค่ะพี่เจ้าของคลิป
ไปบอกให้แกหน่อยไปเปิดน้ำนะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยไม่หยังเนาะไล่ไล่เรื่อยๆนี่ก็ปู้ เอฟซีมาเบิ่งดูหุ่น
ค่ะ ค่ะนะก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นพ่อฟื้นเด้อเฟื่องบุญชู
นิกกี้ก็เบิ่งดูหุ่นว้า สบายกับพายถุงค่ะบัดนี้
ยายสมอนนะคะพ่อฟื้น
ขึ้นคล่อมเก้าอี้นะคะ ขึ้นคล่อมโต๊ะแล้วก็ทำท่าซะสบายค่ะมันน่ารักมากเลย
อดิศรนะคะพ่อเปารดน้ำนะคะ แม่ออฟก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณวันวัน
เสือหายไปไหน
ไปกลับไปอยู่
ค่ะ
เสือหายไปไหน
นอนกับแม่ไปนิกกี้ไป
เอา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 พ่อเฟื่องจับจับทราย จับทรายเด้อองค์พระพายช่วยจับทรายเนอะไปปล่อย
เออทำท่าสบายสบายนะคะน่ารักมากเลย
คุณนิยาสวัสดีค่ะคุณวันวันสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
เห็นแล้วมีความสุขค่ะเอฟ
อายสมอนแปรหมดข้างในเออแบหมดข้างในเออแบแบตะปู
ซี นะคะมันรู้จักความ
สวัสดี เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
แบแบ
สวัสดีทั้ง
แบแบแบ
ถ้าไม่
หนึ่ง
แบเนาะ
ถือว่าเขาทำงานก็ช่วย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านนะครับนะ
นี่นะคะก็
กันเนาะ
ก็
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะพ่อเสือก็
แมนจ้ะ
วันนี้ทำงานตั้งแต่
อยู่บ้าน
ก็ช่วยกันคือเก่าหันแหล้วค่ะเอฟ
เช้านะเก้าโมงนะเอฟซีเนี่ย
ซีแล้วจะสิเฮ็ดหยัง
เฟื่องก็อยู่ใกล้ตรงนี้
จนถึงตอนนี้นะฮะ
พี่นิกพี่นิกอ้าวมาเข้า
เฟื่องก็ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าตรง
ด้วยแรงศรัทธา
ทุกเฟรมค่ะ
นั้นเขา
ครับผม
ตั้งด่านตรวจแล้วก็มีไฟ
แสนรู้นิกกี้เป็นกำลังใจ
มี
ครับก็
ได้ไปยกข้าวให้ลงไป
ตอนนี้นะครับ
ยกข้าวลง
งานนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ออฟวันนี้มีคนโทรมาอ๋อนะคะ
มาแต่บ้าน มาแต่บ้านเดี๋ยวน้องกำลังไปซื้อมาโดนัทเรื่อง
ว่ารู้เรื่อง
น้องนุกกำลังไปซื้อข้าวมา
อืมกันแล้วแต่คนบอก
แกงปลากด
ได้ได้อยู่แม่บอกนึกว่าไม่ได้ซะเลยก็เลยจะลงไลฟ์ไปไปยกไปยกก่อน
นั่นแหละ เตรียมมาก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องนุกมาก็ได้กินด้วยกันเลย
ไปยกมานะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อแล้วถ้ามันหมุน
บรรยากาศการทำงานนะครับ
กินโดนัท
ข้างบนก็ทีมช่างก็พ่นสีนะครับ ที่ส่วนหางองค์ปู่นะครับนะ
หยอกกันล่ะพี่น้องเอ้
ไม่เป็นไร
ยอย่าหยอกกันไม่รู้เลย
ขอบคุณค่ะ
ตามภาษา เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี มาเข้าเข้าห้องเดียวเดี๋ยวคุณแม่จะทำคลิปนะคะกับคุณพ่อไปเติมคลิปแล้วจะแจ้งหา มันหมุนคนขึ้นหลายช่องนะคะเท่เท่เท่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยต่อค่ะ
คุณหูเวย
มีครับ ลุงลุงยังไม่ปิด
แต่แม่
เอฟ ซี ที่ยังไม่มีโอกาสได้หย่อนแผ่นทองครับ หรือว่าอยากหย่อนเพิ่มนะครับ ก็เตรียมแผ่นทองมานะครับ
สวัสดีค่ะ
ดูทุกคลิปแต่เวลาเที่ยง
ไงบ้างคะชัดไหมคะ
จะกิน ขอบคุณค่ะ
ชัดก็ เครื่องนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขึ้นให้
B U N นะคะ K A N ขอบพระคุณค่ะนะคะที่ดูให้นะคะจากเดนมาร์กนะคะ เอฟ ซี คุณกันดา
เราก็ดูทำงานนะคะสวัสดีค่ะคุณ
นะคะ ไม่ได้
เพน
ดูได้ไม่หมุนขอบคุณค่ะ
บรรยากาศนะ เอฟ ซี ผมให้ แบ่งครึ่ง ครับผม เดี๋ยวไปตัดกระเบื้องให้ลุงก่อนนะครับ
ส่วน ขอบตัดใช่ไหมเนี่ย อันนี้ด้านนี้ตัดตัดตรงนี้ยี่สิบ
อากาศ
อันนี้กระเบื้องไม่ตัดหมดแล้วอันนี้สามสิบแปดเซน
อากาศเย็น
มันไม่ได้ซีเรียสค่ะ
เราเลือกนะคะ
เท่าๆกันได้ด้วยกันนั่นแหละค่ะ
น้องเมียวนะคะ
ไม่เป็นไรเราจะเอาช่องคุณแม่นะคะยืนหนึ่งช่องคุณพ่อก็ทำไปเรื่อยๆค่ะแต่ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะคะคุณพ่อคุณ
รานะคะยายมีไข่เอาข้าวให้มิกกี้อันนี้เอาไก่ให้มิกกี้กินแล้วนะคะ ไก่ครึ่งตัวซื้อมาตอนเย็นนะคะ
ของแม่ชัดค่ะวันนี้
ซื้อมาจากบ้านตอนเย็น
โอเคถ้ามันชัดนะคะ
กินแล้วไม่เขาอารมณ์ไม่ดีวันนั้นหรอ
ราคาเงินซื้อ
เห็นด้านตัดใช่ไหมเห็นใช่ไหมด้านตัด วัดดูนี้ได้สามสิบแปดแล้วด้านตัด วัดดูได้สามแปด
ไก่มาให้เขา
ไม่ใช่
เลยนะคะ
ด้านยี่สิบอีกด้านหนึ่งดิ เออถึงสามแปดไหม
ไป
เดือนหนึ่งก็ประมาณสัก
กระเบื้อง
เออนั่นแหละโอเคถูกต้อง
แต่ละเดือน
ขอเป็นด้านนั้น
คุณสาธินีคุณกล้วยนะคะคุณลูกค่ะสวัสดีค่ะแม่พ่อ
เออลุงกินตรงไหนลุง
เอาเอาเอานิกกี้นิกกี้นิกกี้โน่นโน่นโน่นไปโน่นเลย
ไปไหน
ยกขึ้นไปข้างบนนะ
ยกขึ้นมาบนปูนบ่
เออนั่นแหละทางนั้นก็นิกกี้น่ะเอา
ยังมาเนาะบัดนี้ข้าวจ้าอาหาร มาแล้วค่ะแม่ครัว
โอ้ ยอย่ายกอย่ายก
โอ้ยอย่ายกขึ้นไปยกไปนู่นเลย แหม
วิธีแก้เรื่องให้
นี่นี่นี่
นี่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 
ทางน้ำนะนะทาง
โอเคค่ะ เจ้ามาแห้งยุบๆแล้วนี่บ่มีหดบ่งพิวแล้วเนี่ยยาวๆน้ำหลังนี่ พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
อยู่ตรงหน้า
สวัสดีให้กำลังใจนะคะแม่ขอบคุณค่ะคุณเลิฟมี่นะคะพี่แจ๊ค เบิ่งเอาละซุ่มเจ้าสิได้คั่วเครื่องซุ่มเจ้าเครื่องเอาความลงขี้ดินละหันไปเบิ่งล่ะ
ดาก็เอา
เอามานิกกี้ก็โห่แซ่ๆแล้วก็หมู่คณะเพิ่นน่ะ
วางดี
ไอ้
บ่ทันเถิงกับความลงอ่างหั่นแหละ
ไม่รู้
คนทำงาน แม่ชีกินข้าวแรงแล้วบ่ย่างจ้า
กี้
มาแล้วค่ะ
ใช้ปั๊ก ใช้ปั๊ก อ๋อ ใช้ปลั๊กตัด
คุณสุทินมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
กวนจังเลย
พี่สาทินพาไป
ช่วยอะไรล่ะจ๊ะ
คุณโจ้สวัสดีค่ะ คุณสาธินีคุณสุทินนะคะคุณส้มผักก็แซ่บเลยจ้าโอ้ส้มผักบอก
ออกมาตอนเย็น
โอ้ส้มผักแซ่บอีหลีแล้วของแม่เพียรน่ะ
ออกมาตอนที่เรากลับไปไง
สวัสดีครับพี่สายพี่ฉายสวัสดีครับแอดมนตรีนะคะสวัสดีครับ เอฟ ซี รอบห้อง เดี๋ยวพ่อปอจะส่งรูปให้พี่ฉายสวยมากเลยค่ะองค์ปู่นะคะมีแค่วันเดียว
โอ้ลืม โอ้ลืมหมวก ลืมเสื้อ
วันที่อ่าวันที่หนึ่งนะคะวันที่สองก็องค์ปู่นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
แผ่บารมีงามหลายเดี๋ยวจะส่งให้พี่ฉายแคปไว้เด้อ
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์นะคะ
เอาไปทำรูปไว้สวยมาก
เดี๋ยวแผ่นนี้ก่อน
แม่หอมจ้ามา
เดี๋ยวลุง
นิกกี้
จาก
ปิดแผ่นนี้ก่อนนะฮะลุงจะไปกิน
กินข้าวแล้วนะ
ชาตินะคะขอบคุณจ้าพี่อ้อย
ข้าวไปกินข้าวนะเอฟซี
นิกกี้เขากวนเฉยๆค่ะเขาอยากมีส่วนร่วมนะคะ
ทิน แม่บุญจันทร์จากเดนมาร์กเป็นกำลังใจให้ทุกช่องขอบคุณค่ะคุณแม่บุญจันทร์นะคะแอดพี่โยสวัสดีค่ะ
ลุงจิมอยู่ขอนแก่นค่ะลุงจิมไปดูแลแม่ครูอยู่
เสียงยังตึงๆ โอ้สมพ่อมวลเถอะนอนดนตรีสด สาธุสาธุอะไรเงี้ยเสียงปึ๊กปึ๊กเขาล่องดนตรีล่องของ
คุณวันเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะนะคะ คุณธัญญาตะวัน
มันบ่มาหอนเห่าบ่เสียงตึมตึม
นิวันเพ็ญนะคะนี่ค่ะ
คุณสุทิน
นิกกี้กินข้าวแล้วนะคะ
แล้วพ่อก็เป็นยังว่ามันดังแห้งยังสิมันก็เลยกบ
นิกกี้กินตลอดแหละ
โอ้ไฟเขาหมุนนะบอก ขอบคุณนะคะคุณสุทินยังคิดถึงกันและกันส่งมาค่ะแม่เอาไว้ขอพรตอนทำงาน ได้ค่ะเดี๋ยวให้พ่อส่งให้นะคะสวยมากแล้วก็จะมีท้องฟ้าเป็นแฉกแฉกเลยนะคะสวยมาก แอดมนตรีสุเทพอยู่อำเภอนางรองใกล้กันไหม กับแอดมนตรี
นะคะเราก็จะ
อ๋อเพิ่นอยู่แถวนี้บอก บุรีรัมย์เย็นไป ไม่หนาวบอกคะ
ไปเอาเสื้อกันนะคะ
องค์ปู่สวยงามมากค่ะ
ค่ะคุณยุพานะคะ สวัสดีนะคะนี่ค่ะ อยู่กับลุงกับป้านะคะลุงกับป้า
เสียงยัง โอ้ยแม่คำสายก็เล่นของเล่นเล็กน้อยแล้วบัดนี้
เล่นอะไรเอ่ย
นั่นนิกกี้หาแล้วเห็นไหม
หาโอ้ยมาแล้วหาเสียงอีกี้ก็กากแล้วบัดนี้โอ้ยมาบินเพชรยังได้ย่ายเอ้ยบัดนี้
นิกกี้หาเสียงแล้ว
นิกกี้นะคะกวนกวนแม่ออฟทั้งวันนะคะ
เอาเอาไปยังกล้องบัดนี้คอยโอ้ยบัดนี้นะเนาะ
อยู่ห้วยน้ำเที่ยงมีงานป่ะครับ
ใช่ใช่อยู่มีงานมีอ่างานวัน้
ของของอีเมมาเอาน้องคอยได้ โอ ยมันจะคาบเอาบดมือแล้วเนาะบัดนี้นะเอาไปสักก่อน
แข่งกีฬาสี
นั่นเห็นไหมหมุน
มันอยาก
เสื้อก่อนนะ เอาเสื้อก่อนนะคะเอฟซี
เน็ตหมุนเหมือนกันไหมหลายช่องอ่ะ
ไม่หมุนครับ มาดูอดิศรได้ครับ
เอ๊ะ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะอ่ะก็นี่แหละครับบรรยากาศการทำงานนะฮะใครเข้ามาชมคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ